ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตั้งอยู่ที่ หมู่ สาม ตำบลหันตะเภา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดตั้งขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นแหล่งเตือนการระบาดและการจัดการปัญหาการระบาดของศัตรูพืชในชุมชน ลดการใช้สารเคมีในการทำการเกษตร และเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของเกษตรกรในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง เกษตรกรจึงได้รวมตัวกันก่อตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนขึ้น โดยสมาชิกจะได้รับการถ่ายทอดความรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้จากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร และสามารถนำความรู้ไปดำเนินการในการจัดการศัตรูพืชด้วยตัวเองได้อย่างยั่งยืน ได้แก่ กิจกรรมการสำรวจติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืช การจำแนกแมลงศัตรูพืช และแมลงธรรมชาติ การผลิตสารชีวภัณฑ์ เป็นต้น โดยมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเป็นที่ปรึกษา ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลหันตะเภา มีบทบาทหน้าที่ในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการศัตรูพืช สอง เพื่อสำรวจวิเคราะห์และรายงานสถานการณ์ศัตรูพืช สาม เพื่อแจ้งเตือนภัยในพื้นที่ สี่ เพื่อร่วมกันตัดสินใจในการควบคุมศัตรูพืช ห้า เพื่อขยายศัตรูธรรมชาติและสารชีวภัณฑ์ในการควบคุมและป้องกันศัตรูพืช ภารกิจของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หนึ่ง วางแผนการปฏิบัติงานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนระดับตำบล เช่น การสำรวจติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชชุมชน สอง การผลิตขยายสารชีวภัณฑ์เพื่อใช้ควบคุมศัตรูพืช และการจัดหาปัจจัยสนับสนุนการผลิต สาม ประสานงาน รายงาน จัดทำข้อมูลด้านการจัดการศัตรูพืชชุมชน รายงานข้อมูลแปลงพยากรณ์ สี่ ถ่ายทอดความรู้ให้แก่สมาชิกและผู้สนใจทั้งในตำบลและตำบลใกล้เคียง ห้า ติดตามผลการดำเนินงาน ความก้าวหน้า และปัญหาของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน กฎระเบียบของสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน แนวทางพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หนึ่ง ส่งเสริมการผลิต ขยาย และการใช้สารชีวภัณฑ์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สอง สนับสนุนสารชีวภัณฑ์เพื่อสามารถบริหารจัดการในศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สาม สนับสนุนการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยี วิทยากรความรู้ในการจัดการศัตรูพืช สี่ ส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์เพื่อลดการใช้สารเคมี และส่งเสริมการใช้สารเคมีที่ถูกต้องเหมาะสม ห้า ส่งเสริมสมาชิกศูนย์เพื่อพัฒนาให้เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ หก ส่งเสริมและขอรับการสนับสนุนในการพัฒนาสมาชิกและกลุ่มจากหน่วยงานอื่น ๆ